คุณเคยรู้สึกไหมว่าเวลาที่คุณอยู่คนเดียว ในห้องที่เงียบสนิทจู่ๆขนแขนของคุณก็ลุกชันขึ้นมา โดยไม่มีสาเหตุ หรือบางครั้งคุณรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองคุณจากมุมมืดทั้งๆที่คุณมั่นใจว่าล็อกประตูหน้าต่างแน่นหนาดีแล้ว ความรู้สึกเย็นวาบที่แล่นผ่านสันหลังลมหายใจที่กลายเป็นไอสีขาว ทั้งที่อากาศไม่ได้หนาว นั่นอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ หรือจินตนาการที่คุณคิดไปเองแต่มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ลองจินตนาการถึงชีวิตของจิตแพทย์เด็กที่ประสบความสำเร็จที่สุดในเมือง ดร.มัลคอมไครชายผู้ได้รับรางวัลเกียรติยศ และกำลังฉลองความสำเร็จกับภรรยาที่เขารักสุดหัวใจค่ำคืนนั้น ควรจะจบลงด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ แต่แล้วกระจกหน้าต่างที่แตกกระจายและเงาทะมึนของชายแปลกหน้าเปลือยท่อนบนที่ยืนสั่นเทาอยู่ในห้องน้ำก็เปลี่ยนค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองให้กลายเป็นโศกนาฏกรรมเลือด ชายแปลกหน้าคนนั้นคืออดีตคนไข้เด็กที่มัลคอมเคยรักษาเด็กที่เขารักษาไม่หาย เด็กที่เติบโตมาพร้อมกับความทรมานแสนสาหัส จนกลับมาทวงสัญญาด้วยกระสุนปืน ปัง เสียงปืนกัมปนาทดังสนั่นฉีกกระชากความเงียบและเปลี่ยนชีวิตของมัลคอมไปตลอดกาลแต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราว เพราะหลังจากคืนนั้นมัลคอมจะได้เจอกับเด็กผู้ชายอีกคนเด็กชายที่มีแววตาเศร้าสร้อยและกุมความลับสุดสะพรึงที่มนุษย์ทั่วไปไม่ควรได้รับรู้ความลับที่ว่าเขาไม่ได้มองเห็นแค่สิ่งที่คนเป็นมองเห็น คุณพร้อมหรือยังที่จะเปิดตาที่สามและมองเห็นโลกในมุมที่คุณไม่เคยอยากจะเห็น เพราะบางครั้งคนที่เดินสวนกับคุณบนถนน เขาอาจจะไม่มีลมหายใจแล้วก็ได้ เรื่องราวมันเริ่มขึ้นหลังจากคืนแห่งฝันร้ายนั้น1 ปีเต็มๆ เราตัดภาพมาที่ฤดูใบไม้ร่วงปีถัดมาดร.มัลคอมไครนั่งอยู่บนม้า นั่งริมสวนสาธารณะเขากำลังจดจ่ออยู่กับแฟ้มประวัติคนไข้รายใหม่เด็กชายวัย8 ขวบชื่อว่าโคนเซีย โคนมีอาการเหมือนกับวินเซนต์เกรย์อดีตคนไข้ที่ยิงเขาเมื่อปีก่อน ไม่มีผิดเพี้ยนทั้งเก็บตัววิตกกังวล และมีรอยขีดข่วนตามร่างกายที่อธิบายไม่ได้มัลคอมมองเห็นโอกาสแก้ตัวในเคสนี้เขาเชื่อว่าถ้าเขาช่วยโคนได้เขาก็จะลบล้างความผิดพลาดในอดีตที่เขาช่วยวินเซนต์ไม่ได้และอาจจะช่วยเยียวยาจิตใจของตัวเขาเองด้วย มัลคอมสะกดรอยตามโคนไปจนถึงโบสถ์เก่าแก่แห่งหนึ่ง โคนมักจะไปหลบอยู่ที่นั่นเล่นตุ๊กตาทหารพลาสติกคนเดียว และพึมพำภาษาละตินที่แปลว่าข้าแต่พระเจ้าข้าร้องเรียกพระองค์จากก้นบึ้ง มันคือบทสวดส่งวิญญาณเด็ก8 ขวบที่ไหนจะมานั่งสวดส่งวิญญาณเล่นๆจริงไหม การพบกันครั้งแรกของทั้งคู่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงโคดูตื่นกลัวและเปราะบางเขาถามมัลคอมว่าคุณเป็นหมอที่ดีหรือเปล่า คำถามง่ายๆที่แทงใจดำมัลคอมอย่างจังมัลคอมพยายามเข้าหาเด็กน้อยด้วยความใจเย็นและสัญญาว่าจะไม่ทิ้งเขาไปไหน แต่ชีวิตของคนนั้นน่าสงสารจับใจที่โรงเรียนเขาถูกเพื่อนล้อว่าเป็นตัวประหลาดถูกเรียกว่าไอ้โรคจิตแม้แต่ครูประจำชั้นที่ดูเหมือนจะใจดีก็ยังทนพฤติกรรมแปลกๆของโคนไม่ได้มีฉากหนึ่งที่โคนทนไม่ไหวตะโกนใส่ครูว่าไอ้ติดอ่างสแตนลีย์ซ้ำๆจนครูสติแตกตบโต๊ะเสียงดังลั่นทำให้คนกลายเป็นแกะดำที่น่าเวทนายิ่งกว่าเดิม ตัดกลับมาที่บ้านของมัลคอม ชีวิตส่วนตัวของเขากำลังพังทลายเขาและภรรยา แอนนา เหมือนอยู่กันคนละโลกพวกเขาไม่คุยกันเลยแอนนาดูซึมเศร้า และห่างเหินมัลคอมพยายามจะพูดคุยพยายามจะขอโทษที่เขาบ้างานจนละเลยเธอแต่ไม่ว่าเขาจะพูดยังไงเธอก็เหมือนจะไม่ได้ยิน หรือไม่ก็เดินหนีไปดื้อๆมัลคอมคิดว่าแอนนาคงโกรธเขามากเรื่องงาน จนความสัมพันธ์ของทั้งคู่เย็นชาถึงขีดสุด กลับมาที่โคนเหตุการณ์ที่พีคที่สุดเกิดขึ้นในงานวันเกิดเพื่อนร่วมชั้น โคนถูกเชิญไปตามมารยาทแต่เขาก็ยังโดนแกล้งเด็กเรียนสองคนหลอก ให้โคนเข้าไปในห้องเก็บของใต้บันไดแล้วล็อกขังเขาไว้ข้างใน ความมืดมิดที่แคบและบางสิ่งที่อยู่ในนั้นกับโคน เสียงกรีดร้องของโคนดังโหยหวนออกมาจากตู้มันไม่ใช่เสียงร้องขอให้เปิดประตูแต่มันคือเสียงร้อง ด้วยความหวาดกลัวสุดขีดร่างเล็กๆกระแทกประตูอย่างบ้าคลั่งจนกระทั่งแม่ของโคน ลิน มาช่วยเปิดประตูออกโคนสลบเหมือดไปแล้ว พร้อมเสื้อผ้าที่ฉีกขาด ที่โรงพยาบาลมัลคอมมาเยี่ยมโคนเขาพยายามหลอกล่อให้โคนเปิดใจด้วยการเล่านิทาน และในที่สุด ในห้องพักผู้ป่วยที่เงียบสงัดโคนตัดสินใจบอก ความลับที่เขาเก็บซ่อนไว้มาตลอดชีวิต โครกระซิบด้วยเสียงสั่นเครือประโยคที่กลายเป็นตำนาน ผมเห็นคนตาย I see dead people คนบอกว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในหลุมศพแต่เดินปะปนอยู่กับคนปกติพวกเขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายแล้ว พวกเขามองเห็นแต่สิ่งที่ตัวเองอยากเห็นและพวกเขาก็มาหาคนตลอดเวลาทุกที่ มัลคอมฟังแล้วก็ช็อกแต่ลึกๆ เขายังคิดว่าโคนอาจจะมีอาการทางจิตเภทเห็นภาพหลอนจนกระทั่งคืนหนึ่ง โคนกลับไปที่บ้านและเราได้เห็นโลกในมุมของโคนโลกที่น่าสะพรึงกลัว โคนตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อไปเข้าห้องน้ำอากาศในบ้านเย็นเฉียบจนลมหายใจเป็นไอ เขาเห็นเงาคนเดินผ่านวูบไปมาในครัว เขาเจอผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังให้พอเธอหันมาพระเจ้า ข้อมือของเธอถูกกรีดเลือดโชก และตะโกนใส่โคนว่า ข้าวยังไม่เสร็จ โคนวิ่งหนีเข้าห้องนอนมุดเข้าไปในเต็นท์ผ้าที่เขาทำไว้เป็นที่หลบภัย ซึ่งเต็มไปด้วยรูปปั้นพระเยซูและเครื่องรางสักแต่ในเต็นท์นั้น เขากลับเจอเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่อาเจียนออกมาตลอดเวลา ความกลัวกัดกินหัวใจเด็กน้อยจนแทบไม่เหลือชิ้นดี มัลคอมเริ่มท้อแท้เขาคิดว่าเขาช่วยโคนไม่ได้เขาเตรียมจะถอนตัวจากเคสนี้แต่แล้วเขาก็ฉุกคิดถึงเทปบันทึกเสียงการรักษาของวินเซนต์เกรย์คนไข้เก่าที่ยิงเขามัลคอมกลับไปฟังเทปม้วนนั้นอีกครั้งเร่งเสียงให้ดังที่สุด ท่ามกลางเสียงร้องไห้ของวินเซนต์เขาได้ยินเสียงซ้อนขึ้นมาเสียงภาษาละตินของผู้ชายที่กระซิบอย่างแผ่วเบาว่า ช่วยด้วยฉันไม่อยากตาย วินาทีนั้นมัลคอมรู้ทันทีว่าวินเซนต์ไม่ได้บ้า และโคนก็ไม่ได้บ้า เด็กพวกนี้เห็นผีจริง ๆ และเขาทำพลาดกับวินเซนต์ไปแล้วเขาจะไม่ยอมพลาดกับโคนอีกเด็ดขาด มัลคอมรีบกลับไปหาโคนที่โบสถ์เขาเสนอแนวคิดใหม่ โคนบางทีผีพวกนั้นไม่ได้ต้องการจะทำร้ายเธอ แต่พวกเขาแค่ต้องการความช่วยเหลือ โคนเริ่มรวบรวมความกล้าครั้งต่อไปที่เขาเจอผีเด็กผู้หญิงที่อาเจียน น้องชื่อไคร่า แทนที่จะหนีโคนถามเธอว่า เธออยากบอกอะไรผมเหรอ ไคร่าพาโคนไปที่บ้านของเธอ ซึ่งกำลังจัดงานศพของตัวเธอเอง เธอพาโคนไปที่ห้องนอนและชี้ให้เห็นกล่องปริศนาใต้เตียงโคนแอบเอาสิ่งนั้นออกมาแล้ว มอบให้พ่อของไคร่ามันคือม้วนวิดีโอ เมื่อพ่อของไคร่าเปิดวิดีโอดูต่อหน้าแขกเหรื่อทุกคนในงานความจริงอันน่าสะอิดสะเอียนก็ปรากฏ ในวิดีโอแม่ของไคร่าแอบผสมน้ำยาทำความสะอาดพื้นลงในซุปให้ลูกกิน นี่คือโรค Munchausen syndrome by proxy ที่แม่ทำให้ลูกป่วยเพื่อเรียกร้องความสนใจและเลี้ยงไข้จนลูกตาย แม่เลี้ยงใจยักย้ายถูกเปิดโปงกลางงานศพน้องไคร่าได้รับความยุติธรรม และวิญญาณของเธอก็ไปสู่สุคติ โคนเริ่มเข้าใจพรสวรรค์ของตัวเองเขาไม่ได้ถูกสาปแต่เขาเกิดมาเพื่อช่วยเหลือวิญญาณที่ยังติดค้าง ภารกิจสุดท้ายของโคนคือการเยียวยาความสัมพันธ์กับแม่ตัวเองระหว่างทางกลับบ้านรถติดยาวเหยียด เพราะอุบัติเหตุข้างหน้าโคนบอกแม่ว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างกระจกฝั่งผม แม่มองไม่เห็นแต่โคนบอกว่าวิญญาณผู้หญิงคนนั้นตายจากอุบัติเหตุเมื่อกี้ แม่ของโคนเริ่มกลัวแต่โคนตัดสินใจเล่าความลับให้แม่ฟัง ผมเห็นผีและยายก็มาหาผมด้วย แม่ของโคนน้ำตาไหลพรากทั้งกลัวทั้งสับสนโคนพูดต่อว่า ยายบอกว่ายายขอโทษที่หยิบจี้รูปผึ้งของแม่ไปยายชอบมันมาก แม่ของโคนตกตะลึง เพราะจี้รูปผึ้งนั้นหายไปนานแล้ว และเธอคิดว่าโคลกมวยไปแต่เรื่องที่พีคที่สุดคือโคนถามยายว่า แม่ทำให้ยายภูมิใจไหม และคำตอบของยายคือ ทุกวัน วินาทีนี้น้ำตาคนดูต้องมาแม่ลูกกอดกัน ร้องไห้ปมในใจถูกปลดล็อกโคนได้รับการยอมรับจากคนที่เขารักที่สุดแล้ว แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ มัลคอมรู้สึกว่าภารกิจของเขาเสร็จสิ้นแล้ว เขาช่วยโคนได้สำเร็จเขาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองเขาบอกลาโคที่หน้าโรงเรียนแล้ว มุ่งหน้ากลับบ้านเพื่อไปง้อภรรยา มัลคอมกลับมาถึงบ้านตอนกลางคืน เขาเห็นแอนนานอน หลับอยู่บนโซฟาทีวีเปิดวิดีโอวันแต่งงานของทั้งคู่ทิ้งไว้มัลคอม นั่งลงข้างๆเธอพยายามพูดคุยกับเธอในขณะที่เธอหลับ เขาบอกว่าเขารักเธอแค่ไหน แอนนาขยับตัวเล็กน้อยเธอละเมอออกมาเบาๆว่าทำไมคุณถึงทิ้งฉันไป พร้อมกับทำแหวนแต่งงานหล่นลงพื้น แหวนวงนั้นกลิ้งมาอยู่ที่เท้าของมัลคอม มัลคอมก้มมองมือตัวเองนิ้วนางข้างซ้ายของเขาว่างเปล่า ไม่มีแหวน ความเงียบเข้าปกคลุม ความทรงจำที่ถูกปิดกั้นค่อยๆไหลทะลักเข้ามาเหมือนเขื่อนแตก ภาพเหตุการณ์ในคืนนั้นย้อนกลับมาวินเซนต์เกรย์ถือปืน เสียงปืนดังปัง มัลคอมเอามือกุมท้องเลือดสีแดงสดไหลทะลักออกมาเปื้อนเสื้อเชิ้ตเขาไม่ได้แค่บาดเจ็บ ลมหายใจของแอนนาที่นอนอยู่กลายเป็นไอสีขาว เพราะอากาศรอบตัวเธอเย็นลง สัญญาณของการมีอยู่ของวิญญาณ มัลคอมมองเห็นแผลถูกยิงที่ท้องตัวเองชัดเจน เป็นครั้งแรกเขานึกถึงกฎที่คนบอก 1. พวกเขาไม่รู้ว่าตัวเองตายแล้ว 2. พวกเขามองเห็นแต่สิ่งที่ตัวเองอยากเห็น ตลอดเวลาที่ผ่านมามัลคอมไม่ได้ถูกภรรยาเมินเฉย แต่เธอมองไม่เห็นเขา ประตูห้องใต้ดินที่ล็อกตาย ไม่ใช่เพราะแอนนาไม่อยากให้เขาเข้าแต่เพราะเขาไม่มีกุญแจและไม่มีกายหยาบที่จะเปิดมัน ดินเนอร์ที่ร้านอาหารเขามาทีหลัง และเธอไม่ได้รอเขาแต่เธอกินข้าวคนเดียว เพื่อรำลึกถึงวันครบรอบ มัลคอมใครตายไปตั้งแต่คืนที่ถูกยิงเมื่อ1 ปีก่อนแล้ว เขาคือผี เขาคือหนึ่งในคนตายที่มาหาโคนเพื่อให้โคนช่วย ความจริงกระแทกหน้ามัลคอมอย่างจังเขายืนตัวสั่น เขาจ้องมองภรรยาที่นอนหลับอยู่น้ำตาแห่งความเศร้าเสียใจไหลรินแต่ในความเศร้าก็มีความโล่งใจ เขาทำภารกิจสำเร็จแล้วเขาได้ช่วยเด็กคนหนึ่ง และได้ปลดปล่อยตัวเองจากห่วง มัลคอมพูดกับแอนนาเป็นครั้งสุดท้าย ผมไม่เคยทิ้งคุณไปไหน คุณไม่เคยเป็นที่สอง ผมรักคุณ แสงสว่างสีขาวค่อยๆสาดส่องลงมามัลคอมหลับตาลงยอมรับความตาย และปล่อยวางทุกอย่างภาพค่อยๆเลือนหายไปเหลือเพียงแอนนาที่นอนหลับอย่างสงบ พร้อมกับความทรงจำความรักที่ยังคงอยู่ตลอดไป และนี่คือเรื่องราวของสัมผัสที่ 6 เรื่องราวที่สอน ให้เรารู้ว่าบางครั้งสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่การวิ่งหนีความกลัวแต่คือการเปิดใจรับฟังและสื่อสารกับคนที่เรารัก ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป Good night มัลคอม